สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวนี่ค่ะ เวกัส เราจะไปขับโกคาร์ทกัน วันนี้ฝนตกนะ ตกเยอะด้วย นะตอนนี้กำลังรอรถรางอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ไปเวกัสกัน เราจะไปเมโทรนี่โดโม สีเขียวเบอร์สอง แล้วเราก็จะออกประตูเก้าอ่าพอขึ้นไปปุ๊บ จะเจอรถที่เขียนว่ารถตู้นะ เขียนว่าเวกัสอ่าเนี่ยทั้งคันเลยเขียนไว้ว่าเวกัส นั่งเลยค่ะ สี่สิบบาท เสียแค่ สี่สิบบาท ขึ้นได้เลย นะคะ ขึ้นมาก็เจอเลยรถจอดอยู่นะคะ ไปเที่ยวกัน ไปลันลาไปลองขับความเร็วโกคาร์ทนี่ <laughs> เดี๋ยวจะไปรู้ว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะคะ ไปเลยจ้า ชีวิตนี้มันต้องลองสักครั้งหนึ่งไปเลยจ้า ถึงแล้วจ้าเวกัสเข้าไปเลยค่ะ ประตูสี่นี่เลย อ่าเข้าไปเลย ดูอากาศข้างนอกด้วย โอ้โห อากาศข้างนอกฝนกำลังตกเลยตกหนักด้วยนะตอนเนี้ย ดีเพื่อนๆเราจะไปเล่นโกคาร์ทค่ะ ดูกัน ดูตารางว่าเราจะไปเล่นโกคาร์ทตรงไหนกัน เราจะไปเล่นโกคาร์ทโกคาร์ท นี่ ตอนนี้เราอยู่เวกัส นี่เวกัส เพื่อนๆ เห็นไหม อ่า ลงบันไดเลื่อนตรงอาชานนะ ลงมาชั้นใต้ดินเลย เห็นไหม จะมี รูปภาพ มีวิดีโอ แล้วก็ออฟฟิศอยู่ข้างหน้า เข้าประตูไปเลยจ้า ก็จะเจอเคาน์เตอร์เลยนี่ เคาน์เตอร์ เห็นไหมคะ แล้วก็ คุยกับเขาเลยว่าเราจะเล่นกี่นาที กี่นาที เขาจะมีตารางบอกเลยตรงนี้นะ สามารถดูได้เลยว่าเราจะเล่นกี่คน มีตารางบอกเลย เลือกเลยจ้ะ เราจะไปเล่นโคคาร์ทกัน เล่นโคคาร์ท เล่นโคคาร์ทนี่ เราหมวก ไปดูกันว่าเราจะเล่นแบบไหน อันไหน นี่ ครั้งแรกในชีวิต ของมันต้องลองสักครั้งหนึ่ง นี่ เราจะเล่นโคคาร์ท
เดี๋ยวเขาด่า ไม่ต้องแบบ สตาร์ทอย่างเนี้ย
ตามแล้ว
เหม็นไหม ผมเหม็นไหม
นิดนึง ทำใจพี่ เอ้ย เอาลง YouTube ได้ป่ะแก
ได้
ต้องถามก่อน เดี๋ยวจะ
ไม่มีใครมาสนใจอะไรหรอกไม่ใช่ดาราเชื่อค่ะ
เราจะไม่เอาเขาลง เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เราเอาแต่พวกเราลง นั่นน่ะ ฉันอยากใส่อย่างนั้นน่ะ
ไว้
มุ้ย ฉันไม่ใส่เหรอ ทำไมฉันไม่มีใส่อ่ะ
И газовать нельзя.
อันนี้ห้ามไปพร้อมๆกันไปที่อันนี้คือเบรกอันนี้คือสตาร์ทคือในคันเร่งถ้าไปด้วยกันไม่ได้ห้ามไปพร้อมกันแล้วอันนี้นั่งถนัดไหมถ้าไม่นั่งไม่ถนัดสามารถย่นมาได้ อย่าอย่าต้องให้ถนัดที่สุด
Нажимаем на педаль очень плавно, плавно нажимаем. Резко нажимать вот так вот нельзя, потому что машина быстрая, очень плавно нажимаем, плавно.
จ้ะ หมายถึงว่าถ้าสมมติเห็นทางเลี้ยวไหมห้ามเหยียบคันเร่งไม่งั้นมันจะพุ่ง
อื
Перед поворотами
ม
เอาถ้าเหยียบพุ่งเลยนะ
убираем педаль тормоза, газа и нажимаем тормоз.
เรารู้ว่าเรา ไม่พี่เห็นพี่เห็นทางโค้งไหมมันจะโค้ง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 ถ้าพี่เหยียบคันเร่งมันก็พุ่งเพราะฉะนั้นปล่อยปล่อยคันเร่งออกแล้วก็เลี้ยว
ไม่ซ้อมไปไปก่อน เออ อืม อืมฮึอืมฮึ โอเค
ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอเค
ถ้าพี่เปิ้ลเคยขับรถเป็นอยู่แล้ว
โอเค โอเค เย้ สวัสดีจ้า อืมกำลังจะไปทำงานแล้วจ้า เมื่อวานไปเที่ยวเอ่อไปขับโคคาร์ทมา ไปขับโกคาร์ทมา ก็ จะบอกกับเพื่อนๆว่า เอ่อถ้าอยากไปเที่ยวที่ขับโคคาร์ทเนี่ยนะ ก็นั่งรถ เอ่อเมโทรสายเบอร์เบอร์สอง เอ่อโดโมสีเขียวอะนะคะ แล้วก็ออกประตูเก้า ออกประตูเก้าเสร็จแล้วก็ เอ่อมีรถตู้ที่เขียนว่าเวกัส นะจะเขียนว่าเวกัสเลย รถตู้ตรงนั้นขึ้นมาก็เจอรถตู้เลย เป็นเอ่อสีของ ชื่อของเอ่อเวกัสเลย เสียค่าตั๋ว สี่สิบบาทก็ไปได้เลยจ้ะไปถึงที่เลยไปลงที่หมายเลยหน้าเวกัสเลย เข้าไปก็เข้าประตูสี่หรือเดินเข้าไปในห้างน่ะแล้วก็ไปลงประตูสี่ตรงอาชานเลยลงบันไดเลื่อนตรงอาชาน ไปชั้นใต้ดินเลยนะคะ อ่าแล้วก็จะมีเสียงรถขับโคคาร์ท นะเห็นหน้าประตูก็เข้าไปเลย ไปดูราคาป้ายราคามันบอกเพราะเมื่อวานที่กบไปเนี่ย เอ่อ ราคาเนี่ย น้องเขามีส่วนลดไงเขามีบัตรลด ก็เลยเสียไปสองคนพันเก้า คงจะประมาณพันพันกว่าๆนี่แหละคิดว่านะ อืมที่กบถ่ายไปให้ดูนะ พันกว่าๆก็ลองไปดูถ้าชอบอยากลองก็ลองลองดู เสียงความเร็วแต่มันก็ไม่ได้กว้างขวางแบบว่าของไทยนะ ของไทยจะแรงแล้วก็กว้างกว่า อันนี้ก็ เบาๆซอฟๆอ่ามือซ้ายไอ้ขาข้างซ้ายก็จะเป็นเบรกขาข้างขวาก็จะเป็นคันเร่งเวลาเลี้ยวโค้งแล้วก็เบาๆผ่อนเบาเอาถ้าคนขับรถเป็นก็จะรู้ <laughs> ลองลองไปนี่ก็เพิ่งขับครั้งแรกเอง ไปลองขับอยากสนุกก็เลยเออฝนมันตกด้วยเมื่อวานนี้ก็เลยอยากลอง ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> สนุกดีเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเล่นสักสามสี่รอบก็เบื่อแล้วค่ะ ก็ลองไปดู ไปลองความเร็วของตัวเองเพราะมันมีแค่นั้นไงมันวนอยู่แค่นั้นไงมันใต้อาคาร เออถ้าเป็นบ้านเราอ่ะมันแบบกว้างอ่ะนะ เออลองไปดูนะคะ จะเข้าเมโทรละเดินมาก็คุยไปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวจะไปที่ไหนแล้วจะลงให้ดูอีกนะบ๊ายบาย ไม่มีมือแล้วบ๊ายบายถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ